เอ๊ะยังไง เป๊ก เปรมณัช เช็คอินบ้านพิชญ์ แต่แคปชั่นชวนโยง ข่าวมารี ยังคงถูกจับตาความสัมพันธ์ว่าแท้จริงแล้วคบกันอยู่หรือเปล่า สำหรับคู่ของพิชญ์ กาชัย และนางเอกสาวมารี เบรินเนอร์ ซึ่งชาวเน็ตก็งัดภาพออกมาแชร์เวลาทั้งคู่ไปไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ ขณะที่ดีเจมดดำ คชภา หรือแม้กระทั่งหนุ่มกรรชัย ก็ยืนยันว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันจริงๆ แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆจากปากเจ้าตัว ล่าสุดก็ทำแฟนๆแตกตื่น เมื่อจู่ๆพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดี เป๊ก เปรมณัช สุวรรณนนท์ ได้โพสต์ภาพบ้านหนุ่มพิชญ์ พร้อมแคปชั่นชวนสงสัยว่า พิชญ์บอก คบครับ ครบครัน ของดีๆทั้งนั้นที่บ้าน ด้านภรรยาสาวนิว นภัสสร ยังเข้ามาคอมเมนต์อีกว่า บ้านสวย คนก็สวย เอาแล้วเอาแล้วยังไงกัน ขนาดแฟนๆยังต้องคอมเมนต์ถามกันรัวๆว่า อ๋อสรุปคบคบสรุปมารียังไงคะ สรุปว่าคบครับ